สูตร สอง ตัวล่าง ลาวพัฒนา วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูการคำนวณตัวเลข สอง ตัวล่างลาวพัฒนานะครับ ก่อนอื่น นำมาดูตัวเลขจาก เมื่อที่แล้ว ของแอปกันก่อนนะครับ สำหรับ งวดที่ผ่านมา ตัวเจาะ หลุดนะครับ มาดูกันที่สูตรนะครับ ว่า สูตรไหนหลุดบ้างนะครับ สำหรับ สูตรที่หนึ่ง ล่างออก แปดเก้า หลุดนะครับ ต่อไป สูตรที่สอง ออก แปดเก้า สูตรที่สองก็หลุดนะครับ ทั้งสองสูตรงวดที่ผ่านมา ไม่มีตัวที่เข้านะครับ สำหรับ วันนี้ แอดเตรียมสูตรมาอีกสองสูตรนะครับ เป็น สูตรใหม่ มาดูในสูตรแรกก่อนนะครับ สถิติ สูตรนี้นะครับห้างวดต่อเนื่อง เริ่มจากงวดแรก ได้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองออก สี่หนึ่ง เข้าในเลขหนึ่ง งวดต่อมา เข้าในเลขหก ต่อมา เข้าในเลขเจ็ด แอดจะคำนวณให้ดูเป็นตัวอย่างในวันนี้นะครับ สำหรับหลักการคำนวณ ของสูตรนี้นะครับ ใช้หลักพันบวกหลักสิบสองครั้ง บวกหลักหน่วยและบวกหนึ่งคงที่นะครับ ได้ หก บวกศูนย์ บวกศูนย์ บวกห้าและบวกหนึ่งคงที่ ผลบวกเท่ากับ สิบสอง เอาตัวเลขท้ายสุดของผลบวกนะครับ เป็นเลขสอง จากนั้นบวกหนึ่งแต้ม ได้สาม บวกหนึ่งแต้ม ได้สี่ ได้เลขสองเลขสามและเลขสี่นะครับ ผลออก สี่ห้า เข้าในเลขสี่ ต่อมา คำนวณวันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ได้ สี่ บวกสอง บวกสอง บวกแปดและบวกหนึ่งคงที่ ผลบวกเท่ากับสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด เลขแปดและเลขเก้านะครับ ผลออกแปดเก้า เข้าในเลขแปด และเลขเก้านะครับ ต่อมา คำนวณในงวดยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ ได้ แปด บวกเก้า บวกเก้า บวกสี่และบวกหนึ่งคงที่ ผลบวกเท่ากับ สามสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง เลขสองและ เลขสามนะครับ รอผล ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปดนะครับ สำหรับ สูตรที่หนึ่ง ได้ เลขหนึ่งเลขสองและเลขสามนะครับ ต่อไป มาดูกันที่สูตรที่สองสูตรใหม่ สถิติ ห้างวดต่อเนื่องนะครับ เริ่มจากงวดแรกได้เลขหนึ่งเลขสองและเลขสาม ออก สี่หนึ่ง เข้าในเลขหนึ่ง ต่อมา เข้าในเลขเก้า ต่อมา เข้าในเลขหก และเลขเจ็ดนะครับ แอดจะคำนวณให้ดูเป็นตัวอย่างในวันนี้นะครับ สำหรับหลักการคำนวณนะครับ ใช้หลักพันบวกกันสองครั้ง บวกหลักร้อย บวกหลักสิบ และบวกสามคงที่นะครับ ได้ หก บวกหก บวกเจ็ด บวกศูนย์และบวกสามคงที่ ผลบวกเท่ากับ ยี่สิบสอง ได้เลขสอง บวกหนึ่งแต้มได้สาม บวกหนึ่งแต้มได้สี่ ได้เลขสองเลขสามและเลขสี่นะครับ ผลออก สี่ห้า เข้าในเลขสี่ ต่อมา คำนวณให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ได้ สี่ บวกสี่ บวกห้า บวกสองและ บวกสามคงที่ ผลบวกเท่ากับ สิบแปด ได้เลขแปด เลขเก้าและ เลขศูนย์นะครับ ผลออก แปดเก้า เข้าในเลขแปด และ เลขเก้านะครับ ต่อมา คำนวณในงวด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ได้ แปด บวกแปด บวกเก้า บวกเก้าและบวกสามคงที่ ผลบวกเท่ากับ สามสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด เลขแปดและ เลขเก้านะครับ มาผล ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับสำหรับ สูตรที่สอง ได้เลขเจ็ดเลขแปดและเลขเก้า มาสรุปตัวเลข ในวันนี้นะครับ เลขเด่นล่าง แอดให้เลขสองและเลขเจ็ด ตัวเลขสูตรที่หนึ่ง จับคู่กับสูตรที่สอง จะได้หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองเจ็ดสองแปดสองเก้า สามเจ็ดสามแปดและสามเก้านะครับ เอาเฉพาะเลขเด่นจะได้ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า หนึ่งเจ็ด และสามเจ็ด แล้วก็ถ้าเราจะจับเอาตัวเลขที่ชนกับคลิปที่แล้วที่แอดมินลงไว้นะครับ จะได้ตัวเลข ก็คือ เจ็ดสอง สองเจ็ด แล้วก็ เจ็ดสาม สามเจ็ด นะครับ ที่เหมือนกัน จะมีแค่ สองตัวนะครับ ที่เด่นที่สุดในวันนี้นะครับ รอผล ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ